สวัสดีค่ะ ต้นวูดดรับ เป็นพืชที่มีกลิ่นหอมทั้งใบและดอกค่ะ เขาบอกช่วยไล่แมลงด้วยนะคะ ส่วนสรรพคุณทางยานั้นมีมากมาย เคยทำวิดีโอไว้แล้ว ดอกมีกลิ่นหอมมากทั้งใบทั้งดอกค่ะ สิคะ ใช้กอนี้นะคะ ไม่ได้เก็บออกดอกแล้ว ถ้าดอกอย่างนี้แล้วกินไม่ได้แล้ว ยังกินได้ค่ะ แต่ว่ามันไม่อร่อย กอนี้ไม่ได้เก็บ อ้อ เก็บ อันนี้ก็ที่เก็บไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ โตแล้ว ส่วนอันนี้แหละค่ะ ที่บอกว่ามันจะเกิดปนอยู่กับดอกไม้ ต้องระวังเพราะว่าเนี่ยค่ะ มันจะเป็นใบดอกไม้ นี่ ไม่งามแล้วตอนเนี้ย เนี่ยดูสิ ใช้ ต้องไปเก็บ โห วันหลังต้องมาเก็บ ไม่งั้นมันจะแก่กินไม่ได้เลย แล้วกระเทียม ที่ลาวจะเกิดทุกปี เพราะว่าเมล็ดหล่นลงไงคะ เกิดทุกปี นั่นพอสลีย์ เนี่ยค่ะ นี่ เกิดทุกปี แล้วเยอะด้วย <laughs> นี่คือดอกดาวเรือง อุ้ย ผักชีลาวเต็มเลย พอสลีย์ นี่เป็น โอ้ย จำไม่ได้แล้ว นี่ อันนี้เป็นพอสลีย์ค่ะ แต่นี่เป็นขึ้นช่าย อุ๊ย เดี๋ยวขอดมนี่ก่อน เนี่ยค่ะ ขึ้นช่าย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวก่อน ขอดมดูสิ ไม่ใช่ มันเป็นวัชพืช โอ้ โตแล้ว <laughs> โตเร็วมาก ใบอ่อนยังมีอยู่ ราสเบอร์รี่ งาม ที่เคยเก็บ ที่ว่าไม่มีใครเก็บค่ะ เพราะมันเปรี้ยว ดกแต่เปรี้ยว นกยังไม่กินเลยค่ะ มันฝรั่งที่ไม่ได้เก็บหัวไป ก็งอกขึ้นมาใหม่ งอกขึ้นมาอีก โตแล้ว มันไม่อร่อยค่ะ มันฉุนๆ มันแล้วแต่คนชอบค่ะ สลัด นี่กระเทียม นี่กระเทียมค่ะ มาดูใบแสชอีกแล้ว อีกหน่อยใบจะเยอะ แล้วมีดอกสีม่วง เหมือนกันกับดอกลาเวนเดอร์เลยค่ะ คือสีเดียวกันค่ะ แต่ดอกไม่เหมือนกันนะคะ กลิ่นเหมือนใบสาบเสือ โต กอนี้โต แต่ใบยังอ่อนอยู่นะคะ นี่ยิ่ง อู้ โตเร็วมากเลย สีสวยไหม นี่ก็สีสวย เหมือนสีกลีบบัวเลย อุ้ย โตเร็วมาก นี่อีกค่ะ อร่อย ชอบกิน นี่ยอดยังเยอะอยู่ อร่อยหวานดีนะคะ เนี่ยค่ะ